แครอทมินิ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพบกับอาอ้อยในช่อง Lucky สีชมพูคือเก่านะคะแต่ว่ามื้อนี้สิชวนมากินผักนะคะผักที่ปลูกเองในสวนละเนาะเป็นสลัดคอสมื้อนี้ก็สิพามากิน ลูกชิ้นย่างนะคะ ชิ้นย่างกินกับน้ำจิ้มสองอย่าง นี่ย่างมาใหม่ๆเลยค่ะหอม นึ่งแล้วก็เอาไปย่าง อ้าว นี่แครอทน้อย อันนี้ซื้อเอาค่ะแครอทน้อย อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มมัน มะขามเปียก อันนี้ร้านเพิ่นแถมให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำจิ้มไก่ จะออกรสเปรี้ยวหวาน เดี๋ยวจะกินสองสูตร ชูรสกินหลายๆสูตรนะคะ น้ำจิ้มแม่ประนอม จิ้มไก่กินกับ ลูกชิ้นก็ได้คือเก่านะคะ อาค่ะกินนำกันเด้อบาดนี้ เดี๋ยวจะเริ่มจากกินค่ะกับน้ำจิ้ม มะขามเปียกก่อน อร่อย สลัดคอส แครอท แซ่บค่ะ ผักกรอบมาก กรอบแซ่บ อันนี้กินกับน้ำจิ้มมะขามเปียก เป็นน้ำจิ้มไก่ กินที่สมัยอันเป็นเด็กน้อยไหมคะ ไปเบิ่งหนังเนาะ แต่ว่าถ้วยนี่มันตื้นไปหน่อย ต้องราด กัดกินเลย บุย นี่ค่ะมา กินนำกันเด้อ อร่อย แซ่บแซ่บแซ่บ แครอทเนาะ แซ่บแซ่บ อร่อยจนหยุดไม่อยู่ อันนี้เอาไปเฮ็ดกินกับน้ำสลัดก็สิแซ่บอยู่เนาะค่ะเนาะ ฮ่องเต้น้อย กวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ แครอทมินิ หวาน แซ่บ เบิดแล้วค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกันส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ชวนท่านผู้ชมทุกท่านมากินผักนำกัน เมนูผักๆ มีอะไรบ้าง มื้อนี้ก็มานำเสนอ ลูกชิ้นปิ้ง น้ำจิ้ม กินกับผักสลัดคอสที่ปลูกเองในสวนนะคะ ผักปลอดสารพิษ กินแซ่บๆ ปลูกกินในช่วงฤดูหนาวของทุกปีนะคะ กะเชิญชวนให้ทุกท่านปลูกผักกินเองอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ กะแซ่บไป ผักสลัดปลูกกะให้พอน้ำ ให้อย่าขาดน้ำ เพิ่นกะจั่งสิบ่มีรสขมเนาะ แล้ววันนี้พบกันกับอาอ้อยเพียงส่ำนี้ กะฝากเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง Lucky สีชมพูให้นำด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ